โอเคค่ะ
โอเค กลับมาแล้วนะคะ ตามที่สัญญากันไว้ว่าเราจะเปิดดวงชะตานะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ว่าดวงชะตาในเดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง พร้อมหรือยัง เริ่มกันเลยแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์อ่ะ
แล้ว แล้วเราก็จะมาวัดกันว่าของใครแม่นกว่ากันโหวตมาเลย
อ่ะของใครแน่กว่ากันนะจ๊ะใครแซ่บกว่ากันโอเคนะ คนที่เกิดวันอาทิตย์เริ่มต้น ตึงตึงตึงดวงชะตาเป็นยังไง เฮ้ยคนที่เกิดวันอาทิตย์ระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ คุณอาจจะป่วยจนแบบรู้สึกว่าแบบคุณทำงานไม่ไหวอะ่ะก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ชงเปล่า
โดยเฉพาะคนที่เกิดปีชงนะ
อืม
ระวังนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าถ้าเจ็บป่วยอะไรเนี่ย คุณพยายามไปหาหมอ แล้วกินยาอย่าละเลยนะจ๊ะ แล้วก็ช่วงนี้พยายามอย่ามโนเยอะ เพราะว่าอะไรที่มโนเยอะเนี่ยคิดแล้วไม่ทำมันจะไม่เกิด
เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเราแก้ไขด้วยการไปทำศัลยกรรมแทนได้ปะ
อะไรจะไปทำอะไรฉีดวิตซีอากูต้านะคะนิดนึงเป็นการแก้เคสเสริมดวงนะจ๊ะอ่ะ
อ้าว <laughs> อืม ใช่ เพราะว่ามันแก้เคล็ดได้อยู่นะ
ได้ได้ได้นิดนึง
แบบบางทีบางคนที่แบบว่าคิดว่าตัวเองจะต้องป่วยหรืออะไรบางทีก็อาจจะเข้าโรงพยาบาลทำศัลยกรรมก็ได้นะจ๊ะแต่ว่ามันก็ต้องระวังนิดนึงว่ามันอาจจะแบบว่าทำซ้ำสองรอบหรือเปล่า
อ่ะ ได้ได้ได้
อันนี้ก็ต้องดูฤกษ์กัน
<laughs> เอาแล้วควรไหมแล้วควรทำปะถ้าอย่างนั้นเอางี้ละกันเขาบอกว่าเดือนนี้เนี่ย
อืม
คุณจะอาจจะรู้สึกว่าคิดเยอะคิดนู่นคิดนี่แล้วไม่ลงมือทำสักที ถ้าคิดอะไรจงลงมือทำและทุกอย่างจะประสบความสำเร็จนะจ๊ะ แต่ว่าต้องใช้สติด้วยนะ และต้องทำในสิ่งที่คุณมีความรู้จริง ๆ เท่านั้น โอเคป่ะอ่ะต่อกันเลยคนที่เกิดวันจันทร์อ่ะตัว
อ่าสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวหมออ้อนจะเป็นคนดูให้นะโอเคนะคะสำหรับในเดือนนี้นะคะ
อ่ะว่ากันไป
คนที่เกิดวันจันทร์จะเจอเรื่องอะไรบ้าง โอ้ my god จริงๆแล้วช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องคิดหนักเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ
อ่ะ เออ
เนื่องจากว่าคุณเองอาจจะแบบใช้จ่ายเยอะในช่วงต้นปีนะคะ
เออ
หรือบางคนที่อาจจะอยากคิดเปลี่ยนรถนะคะ จริงๆแล้วช่วงนี้เปลี่ยนได้แต่ว่ายังไงก็ต้องขับรถระวัง
อืมเปลี่ยนได้เหรอ
หรือมีเกณฑ์ซื้อรถมือสองก็ได้
ใช่ใช่ระวังนิดนึง
แต่ว่าถ้าซื้อมือสองเนี่ยกลัวจะมีประวัติเดี๋ยวผีหลงผีหลอกทำไงเนี่ย
เออถูกต้องนะเช็คประวัติให้ดีก่อน
จริงๆแล้วก็ จะเช็คยังไงหล่อนๆจะไปเห็นผียังไง
ก็ไม่รู้ว่าก็เชิญหมออ้อนไปสิไปเช็คก่อนว่าจะซื้อรถคันนี้ผีจะตามไหม
ฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่แม่หมอแบบจับผีแต่ว่าจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ
เหรอ อ่ะ
ถ้าเกิดเรื่องการเรื่องงานก็อาจจะมีการเปลี่ยนเจ้านายนะคะ
อืม
ก็คือคุณอาจจะได้บอสใหม่เจ้านายใหม่นะคะแต่ถามว่าเปลี่ยนแล้วดีไหมก็อาจจะต้องแบบว่าทำงานหนักนรกแตกนะคะเพราะว่าเจ้านายคนนี้นะคะ
อืม อ่ะ อืมอืมอืม
ค่อนข้างเป็นคนแบบบ้างานนิดนึงเนาะก็นิดนึงก็พยายามที่แบบเอาใจเจ้านายไว้ก่อนนะคะ
อ่ะ อืม
แล้วเรื่องอื่นๆก็จริงๆแล้วก็อย่าไปคิดอะไรมากเพราะว่าสำหรับคนมีความรักนะคะ
อ่ะ
อาจจะมีเรื่อง broken heart บ้าง
นิดนึงนิดนึง
อกหักทะเลาะกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วก็อย่าไปใส่ใจอะไรมากเลยค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่เรานะคะ ถ้าเราแบบแก้ไขแก้ไขที่เราดีกว่านะคะ ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะ
อ่ะ
ก็ขอให้ผ่านไปให้ได้นะคะ
จ้า โอเค
โอเคค่ะสำหรับคนวันจันทร์ก็ประมาณนี้นะคะโอเค
จานอ่ะผ่านไปแล้ว อ่า ค่ะ